ท่านจิราพรพาดพิงประเด็นไหนครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทยดิฉันขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงค่ะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขึ้นมาชี้แจงในประเด็นเหมืองทองคาราและได้กล่าวถึงดิฉันตลอดการชี้แจงนะคะซึ่งมีอยู่ประมาณ 30 ประเด็นนะคะที่ดิฉัน ได้มีการตั้งคำถามกลับไปค่ะประเด็นแรกนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้พูดถึงความเห็นของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศที่ดิฉันได้บอกว่ามีการทักท้วงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าไม่ให้ใช้มาตรา 44 ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะบอกว่าดิฉันพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวเพราะทางหน่วยงานบอกว่ามาตรา 44 ใช้ได้ถ้าเป็นไปเพื่อปกป้องประโยชน์ในด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของประชาชน ดิฉันเรียนว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมต่างหากค่ะที่พูดความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ามาตรา 44 ใช้ได้ถ้าสามารถหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาสนับสนุนการใช้มาตรา 44 แต่ดิฉันถามค่ะว่าตั้งแต่วันที่พลเอกประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในปี 2558 จนถึงวันนี้ค่ะเกือบ 6 ปีหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาสนับสนุนการใช้มาตรา 44 ได้หรือยังถ้าท่านมีถ้าท่านหาได้แล้วค่ะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหรือพลเอกประยุทธ์ก็ได้เอามาแสดงต่อสภาวันนี้เลยค่ะว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่าเหมืองทองคาราได้ประกอบธุรกิจดำเนินกิจการที่กระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของพี่น้องประชาชนประเด็นที่2ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าการเจรจากับบริษัท Kingsgate เป็นไปตามข้อแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการซึ่งสามารถเจรจากันได้ค่ะตามกฎของอังไซทรัลแต่ว่าคำถามก็คือเจรจาไปแล้วประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรกลับมาค่ะเพราะฉะนั้นอภิปรายไปแล้วว่า 16 ข้อก็ตามหรือจะเป็น 11 ข้อก็ตามมันมีแต่ที่ Kingsgate เรียกร้องประเทศไทยเป็นสิ่งที่ Kingsgate ได้ประโยชน์แล้วประเทศไทยไปเจรจากับเขาได้อะไรกลับมาค่ะท่านไม่ตอบนะคะไม่เคยตอบเลยแล้วก็เป็นคำถามที่ฉันถามซ้ำๆมาหลายรอบค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คือว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าการอนุมัติบัตรประทานบัตรต่างๆการให้อนุญาตสำรวจต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามขั้นตอนปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเจรจาเลยซึ่งดิฉันก็ได้เคยพูดไปแล้วนะคะว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาแล้วทำไมมันไปปรากฏอยู่ในข้อต่อรองข้อเจรจาระหว่างไทยกับ Kingsgate ท่านไม่เคยตอบเรื่องนี้นะคะแล้วปรากฏในนั้นไม่พอค่ะในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลที่ทางที่ปรึกษากฎหมายของฝ่าย Kingsgate เขียนถึงคณะอนุโตตุลาการก็บอกด้วยว่าข้อเรียกร้องต่างๆเนี้ยอันไหนที่ไทยให้ Kingsgate แล้ว Kingsgate ก็จะถอนออกจากค่าเคลมที่เขาเรียกร้องมันหมายความว่าอะไรคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะบอกว่าจากคณะคดีแน่นอนชนะคดีแน่นอน 60% แพ้เป็นไปได้อย่างมากแค่ 50% คำถามก็คือว่าถ้ามั่นใจว่าชนะคดีไปเจรจาทำไมคะ Kingsgate เรียกร้องค่าเสียหายจากประเทศไทยนะคะถ้าไทยจะชนะคดีแน่นอนไม่ต้องเจรจาค่ะยืนสู้ไปเลยค่ะถ้าชนะไทยไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวแถมค่าทนายที่ท่านเบียดบังเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้700กว่าล้านบาท Kingsgate ต้องมาจ่ายให้ท่านด้วยนะคะตอบมาหน่อยค่ะถ้ามั่นใจว่าจะชนะเจรจาทำไมอีกประเด็นหนึ่งค่ะบอกว่าเอกสารของสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นเพียงแค่บันทึกที่ใช้ภายในหน่วยงานดิฉันทำงานที่หน่วยงานราชการมาก่อนดิฉันทราบดีค่ะว่าบันทึกเนี่ยใช้แค่ในหน่วยงานแต่ดิฉันเรียนไปแล้วว่าข้อความใจความสำคัญที่ปรากฏอยู่ในบันทึกฉบับนั้น ได้ส่งตรงไปถึงมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนเพราะมีสำเนาข้อความใจความสำคัญจากบันทึกได้ส่งผ่านไปยังคณะกรรมการที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุดเซ็นหนังสือออกไปค่ะถ้าไม่มีหนังสือฉบับนี้จริงๆดิฉันไม่มาอภิปรายให้เสียเวลาค่ะแต่ถ้าท่านอยากรู้ว่าเนื้อหา กับหนังสือฉบับนั้นมันตรงกับที่ดิฉันอภิปรายหรือไม่รอขึ้นศาลกับพลเอกประยุทธ์ค่ะแล้วไปเช็คในนั้นได้เลย อีกประเด็นหนึ่งค่ะบอกว่ามีไอ้โม่ง2คน ที่ดิฉันได้พาดพิงถึงดิฉันยังไม่บอกเลยนะคะว่าเป็นใครเพราะว่าแหล่งข่าวของดิฉันอยากไปเปิดเผยในชั้นศาลค่ะจึงให้ข้อมูลดิฉันมาแค่นั้นดิฉันก็ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าถ้าเรื่องนี้ขึ้นสู่ชั้นศาลลองไปตรวจสอบกันดูว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพูดมาหรือไม่ ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาชี้แจงกับดิฉันดิฉันต้องขอบคุณมากๆนะคะถึงแม้ท่านไม่ใช่ศูนย์กลางปัญหาที่ใช้มาตรา 44 แต่ตัวการอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ยังไม่ตอบคำถามดิฉันเลยนะคะว่าถ้าไทยแพ้คดีท่านพลเอกประยุทธ์เตรียมการอย่างไรจะจ่ายเป็นเงินจะจ่ายเป็นทองคำหรือจะเจรจาให้ถึงที่สุดเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นแรกและพลเอกประยุทธ์ผู้ก่อคดีนี้ค่ะจะมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรแต่ถ้าวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่อยากตอบดิฉันไม่เป็นไรค่ะรอให้การในชั้นศาลทีเดียวเลยก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ